สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วครับ กับอีสานบ้านดอนน้อยนะครับ มื้อนี้ผมสิพามาใส่เบ็ดคือเก่าครับพี่น้อง ใส่เบ็ดเหยื่อปลาหมึกแห้งคือเก่านะครับ นี่ครับ บรรยากาศดีครับมื้อนี้ บ่มีแดดนะครับ เอา มารอลุ้นกันครับพี่น้องว่าเฮาสิได้ปลาบ่ครับ ผมมีมาซ้ำหมายเดิมครับ หมายผมได้ไปแปดตัวมื้อนั่นแหละครับ แต่ว่ารู้สึกว่าน้ำสิลงหลายนะครับพี่น้อง <laughs> ครับ น้ำลงหลายครับ สิใส่น้ำคลอง ใส่น้ำข้างไฮ่นาไปนำครับ เอาพี่น้อง เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปใส่ก่อนนะครับ ผมบ่ได้ใส่ให้เบิ่งนะครับพี่น้อง เพราะผมมาผู้เดียวครับ พ้อกันบาดยามหมดแล้วครับ ครับพี่น้อง ขออนุญาตไปใส่กันครับ ครับพี่น้อง วันนี้ผมก็ได้ใส่เบ็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวผมเซาเมื่อยจักคราวก่อน เดี๋ยวผมจะพาไปยามปลารอบแรกของเฮา กลับมาลงเบ็ด 20 กว่าหลังกับเหยื่อปลาหมึกแห้ง ก็มาซ้ำหมายเก่าแล้วครับ แต่ว่าสิได้หรือบ่ได้ก็บ่รู้นะครับ เพราะน้ำมันลด น้ำมันลดหลายครับ แล้วก็มันเป็นปลาหมายธรรมชาติพร้อมครับ มันก็อยู่ขึ้นกับดวงนะครับ ว่าสิได้บ่ได้ครับ ไปนั่งเซาเมื่อยจักคราวครับ เดี๋ยวผมพาไปยามครับ ไปพี่น้อง ไปรอชมกันเลยครับ มาครับพี่น้อง ผมสิพามายามปลารอบแรกแล้วครับบัดนี้ หลังจากที่ผมได้เซาเมื่อยแล้วครับ อุ้ย ฝนก็มาเพราะฝนมื้อนี้ ไปชมหลังแรกก่อนครับ เดี๋ยวฝนสิตกครับ ว่าสิมีแต้มบ่ หลังแรก เอา เดี๋ยวพี่น้องเห็นบ่ครับ หลังแรกทรงมีตึง ทรงมีดิ้นนะครับ มันดิ้น มันดิ้น เดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งกล้องไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้อง โอ้ย นี่มันทรง อุ้ย ปลากิน ปลา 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 โอ้ย เดี๋ยวพี่น้องผมขอตั้งกล้องกันนะ อุ้ย เดี๋ยวผมขอตั้งกล้องกันพี่น้อง ปลาครับ ปลาครับ เห็นละ ดิ้นดึบๆๆๆละ เห็นละ เห็นละ นี่ มา หลังแรก หลังแรกรู้สึกว่าสิแห้งมันครับ มาแล้วแต้มแรกพี่น้อง อุ้ย เอ้ย โอ้ กัดมือผมอีกแต้มแรกครับพี่น้อง มาแล้วแต้มแรกเส้สวยๆ เอาตัวแรกแหกมัน นี่ครับปลาช่อนใช่สวยๆเลยครับ ขออนุญาตเก็บครับ เอามันๆครับมันๆ มันตัวบุกเง่ครับแต้มแรกมาพี่น้อง สมหลังต่อไป มีแต้มบอ แต่หลังแรกมันไปแล้วครับ อู้ ใส่งามของกี้ตัวแรก เฮ้ยนี่มันจะมีแต้มบ่นี่ มีแต้มหรือเปล่า เอ้ยสายบ่ตึงนี่ โอ้เยืองเหมือนเดิมครับเยืองเหมือนเดิม ไปชมหลังต่อไปพี่น้อง พี่น้อง หลังนี้นี่ผมรู้สึกว่าสิมีแต้มอีกแล้วครับ เนี่ย ผมใส่ไว้นี่ครับผมใส่ไว้นี่ครับแต่เบิ่งดูมันลากออกไปพุ่นครับ แต่ไม่รู้ว่าปลาหยัง แต่ผมขออนุญาตตั้งกล้องก่อน มาซูมกันมันปลาหยัง โอ้ย ขากล้องกับ ตั้งกล้องกันเด้อ ปลายังครับ ลงน้ำแล้ว นี่อยู่น้ำบ่ลึกพี่น้อง ปลาอีหยัง โอ้ ฮะ น้องเอ้ย นี่แล้วครับ นี่แล้วครับ อีกหนึ่งแต้มสวยๆครับ เห็นไหมครับ โอ้ หมานมือนี่ แต้มที่สองของรอบแรกครับ แต้มเพชรรอบแรกแต้มที่สอง เฮ้ย หมายผู้ลงผู้ไรหมาย นี่ครับ แต้มที่สองของมื้อนี้แล้วครับ โอ้ย ตัวปลามีตัวงาม นี่ครับ ขออนุญาตเก็บนะครับ มาชมหลังนี้พี่น้อง มีแต้มบ่ อึ๊บ ว้าย เหยื่อหล่น ขออนุญาตตามเหยื่อครับ ชมหลังต่อไปครับ นี่ครับพี่น้อง หลังหนึ่งนี่ใส่ไว้นี่ โอ้ อยู่บ่นี่ อยู่บ่ โอ้ อยู่อีกบ่ โอ้ เหยื่อหล่น เหยื่อหล่นครับ โอ้ย เห็นดิ เหยื่อหล่นครับ ไป ชมหลังต่อไป ครับพี่น้อง อีกหลังหนึ่งผมใส่ไว้แถวนี้แหละ มีตัวบ่ เอา ความคือจมไปสั้น เดี๋ยวน้ำใส่ปลาก่อน ปลามันตาย สองแต้มนะ ปอมคือจม ปอมคือจม โอ้ มีตัวบ่เนาะ อึ๊บ ไม่ใช่เนาะ ปลานี่นี่ ดึงมาสิ นั่น มาแล้ว แม่งตัวนี้ พี่น้องเอ้ย ตาย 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 ปลาหมึกแห้งนะครับพี่น้อง ผมบอกเลย มาเบิ่งแต้มที่สาม โอ้ มาผู้เดียว เนี่ย ปาโถ พี่น้อง เออ โอ้ โอ้ โอ้ย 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 บินไปได้เนาะ เอ้ย แต้มที่สามพี่น้องเอ้ย พูดนะ โอ้โห ปลามื้อนี้ ฮะ ขออนุญาตเก็บ พี่น้องเก็บแล้วเด้อ พี่น้อง อีกหลังหนึ่งผมใส่ไป เห็นบ่น่ะ นี่หลังนี่ ถืกบ่บุ เงียบเถอะบุ ว้าย เหยื่อคือเก่าเด้อหลังนี้ ผมคาดเดาไว้ เออ เหยื่อเบิดครับพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตใส่เหยื่อกันนะครับ ไปรับชมหลังต่อไป น้องเอ้ย ฝนก็มาเพราะฝนมื้อนี้ สิได้ยามสองรอบบ่น้อ สิบ่ได้เก็บเบ็ดเมือบ่น้อ มาเบิ่งหลังต่อไป มีแต้มบ่ มีแต้มบ่ อึ๊บ หลังนี้บ่มีนะครับ เงียบ เงียบเงียบ ขออนุญาตเก็บ ครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิพามาสรุปผลนะครับ กับไปยามเบ็ดรอบแรกครับ ฝนก็ตกไล่ครับ ต้องขอโทษขออภัยด้วยครับ ลางคลิปลางโตก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งครับ เพราะว่าฝนมันตกไล่ผมครับ เปียกเบิด ผมสิพามาสรุปแต้มนะครับ รอบแรกนะครับ นี่ครับ รอบแรก อุ้ย มันๆ เด้อมื้อนี้ ดูดูดู นี่แต้มแรกครับ รอบแรกนี่ครับ ผมมีรอบสองผมสิกู้คือเก่าครับ อันนี้รอบแรก เบิ่งชมไปก่อนครับ รอบแรก ปลาช่อนรอบแรกนะครับ โอ้โห หนึ่งแต้ม ผลงานรอบแรกนี่คือสิหมานครับ อันนี้ก็แต้มที่สองพี่น้อง ของรอบแรกครับ แต้มที่สอง ปลาหมึกแห้งนะครับ ผมย้ำเลยครับ ได้ผลนะครับ ปลาหมึกแห้ง นี่ก็แต้มที่สามนะครับ ของรอบแรก ปักเบ็ดรอบแรกวันนี้ เบ็ดโฟม อันนี้ก็แต้มที่สี่ ที่ตัวน้อยแน่ครับพี่น้อง ตัวแต้มที่สี่ สรุปแล้วละครับพี่น้อง สรุปนี่ สรุปรอบแรกนี่เขาโดนไปสี่แต้มครับพี่น้อง ถือว่าหมาน โอ้ ครับ รอบแรกโดนไปสี่แต้มนะครับ เห็นไหมครับพี่น้อง เอา เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนครับ มารอลุ้นรอบสองนำกันว่าสิมีแต้มอีกบ่ครับ นี่ครับ รอบแรกสี่แต้ม ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้เวลาประมาณบ่าย 2 แล้วนะครับ เป็นเวลาที่ผมจะเข้าบ้านแล้วครับ แล้วผมสิพาพี่น้องมายามรอบที่สองนี่นะครับ ยามแล้วกู้เลยครับ กู้กลับเลยครับ ไปชมกันพี่น้องว่าสิมีโตบ่ ไป หลังแรก กู้เลยครับ ใส่สองรอบพอมื้อนี้ รอบแรกถืกไปสี่แต้ม แต่รอบสองสิมีบ่ เฮ้ย ปอมอยู่พุ้นครับ บ่ติ่งครับ โอ้ คอลูกคอก ไปเฮาไปชมหลังต่อไปครับ หลังแรกบ่มี มาชมหลังต่อไปพี่น้อง เฮ้ย สิมีแต้มบ่น้อ รอบที่สอง มิดครับ พี่น้องเห็นบ่ ปอมเบ็ด คันบ่ติ่งบ่หยังแปลว่ามิด อีกหลังหนึ่งใส่ไปหั่น หลังนั้นก็มิดคือกันครับ โอ้ คือบ่น้อรอบสองนี่ ไปชมหลังต่อไปครับ อีกหลังหนึ่งนี่ผมใส่ไปนี่แล้วครับพี่น้อง โอ้ย มีตัว รอบสองนี่ผมอยากย่านแห้วอยู่เด้อ รอบสองนี่ เงียบครับพี่น้อง บ่มี มันอาจจะเกี่ยวกับน้ำมันลงหลายก็แม่นครับ น้ำมันลงหลายแล้วปลามันบ่เข้าฝั่ง ตอนผมมาใส่แรกๆ อะ น้ำมันเพียงบุญนะครับ เห็นบ่ครับ น้ำมันลงหลาย ไปชมหลังต่อไปครับ เอามาชมอีกครับ โอ้ย เงียบครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ เงียบเงียบเงียบรอบนี้ น้ำฝนตกหรือก็บ่รู้ครับ เพราะว่ารอบแรกผมกำลังยามฝนตกบักแฮงครับ เปียกเบิดผม มา อีกหลังหนึ่งใส่ไปใกล้ๆ กันนี่แหละ เงียบเพื่อนบ่ บ่มีปลาบ่ เงียบอีหลีครับพี่น้อง รอบสองของเรา บ่มีแต้มนี่นี่ผมว่า ไปชมหลังต่อไปครับ อีกสองหลังนี่ผมใส่ไว้นี่ครับ มันคือเงียบครับ รอบสองนี่ โอ้ย มีแต้มบ่เนาะ รอบสองทำไมเงียบจัง รอบสองทำไมเงียบจัง มีหรือเปล่า โอ้ย บ่ติ่งบ่ยังครับพี่น้องเอ้ย แมว ว่างเปล่าครับพี่น้อง ครับพี่น้อง เดี๋ยวผมขออนุญาตไปไล่เก็บเบ็ดก่อนนะครับ รอบสองได้บ่ได้ เดี๋ยวเราก็เจอกันท้ายคลิปนั่นแหละครับ เดี๋ยวผมจะสรุปแต้มให้เบิ่งอยู่ครับ ว่าได้จักตัวครับ ไป เดี๋ยวผมขออนุญาตไปไล่เก็บเบ็ดนะครับ ฝนแหล่มาอีกแล้ว ผมย่านมันนำอีกรอบสองครับ ครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปเก็บเบ็ดกันครับพี่น้อง ครับพี่น้อง วันนี้ผมก็ได้เก็บเบ็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ รอบสองนี่บ่ถืกจักแต้ม ถืกแต่รอบแรกนะครับ มา เฮามาเบิ่งโตปลากันอีกรอบหนึ่งนะครับ ว่าไซส์สวยปานใดบ่ อันนี้ครับ พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับ นี่ครับ เบ็ดปลอมครับ ผมก็เก็บเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เบ็ด 20 กว่าหลังครับ นี่ครับ เหยื่อปลาหมึกแห้งนะครับพี่น้อง ก็ลองไปใส่กันเบิ่งนะครับ ก็ได้ผลอยู่ครับ นี่ครับ ครับ เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็คือสิบ่มีหยังหลายดอกครับ ถ้าเกิดผู้ใดมักผู้ใดชอบ ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ให้ผมนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามนะครับ เพื่อรับชมคลิปต่อไปของผมนะครับ พี่น้องครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ ก็หมานอยู่ครับ ได้ 4 แต้มนะครับ พี่น้อง นี่ครับ ครับพี่น้อง วันนี้ผมก็สิขอลาพี่น้องไปเลยเด้บัดนี้ครับพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ